สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขูสุคนครับ
สดหรือคีบ
อันถ่ายคลิปถ่ายคลิป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนะครับพี่น้อง ลุงตู่ไทยสกลคนบ้านขมิ้นครับ วันนี้เรามาพบพ้อกันอยู่ที่บ้านกูขี้หนูครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อคุณนายตุ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่คุณนายตุ้ย
ยี่สิบห้าทั้งวันครับถึงเที่ยงคืน
วันอะไรครับวันนี้
วันนี้น่าจะวันพฤหัส
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้อพี่น้อง
เมื่อวานนี้เรามาเกือบสามร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่
พรุ่งนี้สามร้อยขึ้น
เหตุผล
หน้ามืดแน่
น้ำมืด
คำชะโนดพรุ่งนี้
คำชะโนดครับพี่น้อง
มะรืน
มื้ออื่นก็เดินทางอีกเมื่อมืออีก
สามร้อยกิโลสามร้อยเจ็ดสิบโลขึ้น
เมื่อเมื่อวานเนี่ยลุงตู่มาถึงกันหกโมงกว่าค่ำพอดีพี่น้องโอ้ยมืดตึ๊บ
แล้วนอนไหนอ่ะ
นอนนี่แล้วเนี่ยพอไปทางคลิปพี่น้องกี่ข้าวแล้วก็หงายท้องมังงางเลยครับ
ฝันไหม
ขับรถเมืดมือเขาไปฝันเลยไหม
ด้วย
เธอเดียวซอดแจ้งจ้างปางพี่น้อง
เด็กน้อยเพื่อนเนี่ยเขาจะบอกว่ากันที่เราตกน้ำอีกสองมือสามมือ
อ้าว
อืม
เจ็ดเจ็ดปี
บอ
ปลอดภัยอยู่
เรียบร้อย
โอเค
ยุสานี่บ่ครับ
แม่นที่นี่นั่นยูทูบ
โอ้ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำอยู่
บอกผู้ใหญ่เด็กก็บ่อย่างหรอกเด็กน้ำร้อยน้ำบ่เป็น
เออ
มาที่ผมไหวบ้านนั่นบักดาเลยมาบอกเลขบอก
ยังเสี่ยวมาเสี่ยว
มาบ่
เม็ดที่ดีผมฝัน
สาวหน่อย
มิสดี
อย่างเลย
เสี่ยวสาวหน่อยมางั้นให้เตี๋ย
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายเจ็ดปีนะครับเนาะ
บัดหมูมันเนี่ยสองคนตุ้ยแล่นกันไปบอกย่าไม่ในบ้านบ่ไม่ใช่เหลือหรือ
คนในบ้าน
คันไม่บอกผู้ใหญ่นะผู้นี้บ่ตาย
เออ
หมูเดียวกันแล่นกันไปบอกไม่ใช่ไม่ใช่บ้านที่เราตายน้ำมือสองมือก้อนเข้ามาเย็ดจังไปบ้านมือเศร้านี้
อืม <laughs> สองมือสองมือก็บ่โดนครับสองมือ
ใจอะไรนี่มีมาฝาก
อันนี้ก็คือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อลุงตู่กับรายงานเกี่ยวกับความไหวของทีมงาน
จิ้มแจมรวยๆบ่ยังมาฝากนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอ้เสียพ้นนั่น
คณะ เขาเฮ็ดหยังแซวๆอยู่นะพี่น้องมาเบิ่งนะเขาเฮ็ดหยังแซวๆเนี่ย
เสียพ้น
ทางทีมงานป๋ายุทธมาขึ้นเนี่ยไล่สดครับมาขึ้นเนี่ยครับแม่ยายเฮียนบ่กินก้อยน้องเขาบ่
บ่อิหยังอิหยังคือเห็นสิ
ป๋ายุทธเพิ่นไล่สดมาขึ้นก็เลยมีทีมงานเอ่อที่เขามาคอมเมนต์ครับ
โมงสิบเจ็ด
มาเลี้ยงก้อยเลี้ยงลาบครับ ทีมงานวิธีเพิ่นตั้งกันเครื่องเสียงมาขึ้นเนี่ยก็เลยมาจวดจ้าดขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ตอนนี้กำลังก้อยครับพี่น้องขณะนี้เวลาเก้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง โอ้สุดยอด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  เอฟ ซี ไหนครับเลี้ยงก้อยนะครับประยศ
หลายครับหลายหลายมาผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละครับผู้ละสามร้อยผู้ละห้าร้อย
สมทบกันมั้ครับ รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
เป็นเงินพันเจ็ดครับ
ป้าตั้งเวทีมาขึ้นเลยนะครับเนาะ
ไม่รวมกาแฟไม่รวมกาแฟด้วย
สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างครับ
เมื่อคืนนี้เหมากาแฟอีก
อันนั้นพันเจ็ดจากช่องยงยุทธลำเพลิน Official
อ่า
กาแฟอีกหนึ่งสองสามสี่ห้ากล่องหกกล่องครับผมจากช่องยงยุทธลำเพลิน Official พันเจ็ดแต่ตอนนี้ช่องลุงตู่
ที่ว่าที่เกทับว่าวันนี้
มีหยัง เกทับบอ
โอ้
ช่องลุงตู่มีเกทับบอ
บ่เคยบ่เคยบ่เคยยังยังยังโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
เอามันก็บ่แม่นดอกกับเกทับนี่แม่เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยๆเฮาได้นี่นั่น
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ลุงตู่ได้ยินกำลังอายอยู่ครับครับ
กุ้ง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 เอา
<laughs> เออ
บอพอแล้ว
บ่เป็นตาอายกุ้งเด้กุ้งคือว่าอันว่าอัน
ขอบคุณหลายๆนะครับนี่สำหรับช่องยงยุทธลำเพลิน Official
เออโอ้ช่องยงยุทธ
ส่วนช่องลุงตู่จะเกทับไหม
ขอกินน้ำเด้อลุงตู่ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ยช่องน้อยครับคือบ่ช่องใหญ่คือเพิ่นครับลุงตู่เป็นคนบ่บ่ดังนะครับบ่แม่นหมอลำหมอลงหมอลำคือเพิ่นเด้ลุงตู่สิเป็นคนมงคนว้อยอัน <laughs> ของเขาเป็นระดับหัวหน้าเนาะมาพี่น้องมากินก้อยกินลาบกันครับพี่น้อง
ข่อยบ่กินหรอก
นี่นี่นี่โอ้
ไอ้คนนี้อีกซองนึงในป่าเลย
มาไหม
เออได้พูดละสองซอง
อะไรเมฆเมฆเมฆมาแม่พี่ข้าวเลย
พูดละสองซอง
บ้านเดี๋ยวก็จะเก็บเองแล้วกินแล้ว
โอ้ย เป็นตะมวนพี่น้องปานเอาบุญครับปานเอาบุญบ้านพี่น้อง
ว่าจักตัวจังสิ
บ้าน
นะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเขาเลยเขาเลยหามองเขาเลย
เอาเลยเอาเลยพาลูกพาหลานกินพ่อเจ้าบ่เนี่ย
แบงออกมาแบงออกมากว้างแบงออกมากว้าง
พาหลานกิน
มากินน้ำกันแล้วทุกคนไป
อยู่เบื้องหลังครับเราก็บ่มีปาก
เวทุ่งเวทีกะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเหลือแต่ลำโพงครับพ่อหนากำลังเริ่มทีมงานเจก่อนเจก่อนไปใส่นอกคือว่ากินกล้วยมันเจก่อนเนี่ยหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนะขณะนี้เวลาเก้าโมงกว่าเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองป้าประมาณบ่ายโมงมันกินเนื้อปะแม่กินเนื้อปะแม่ตัวกินเนื้อปะบ่กินเนื้อบอกว่าไปกินเนื้อไหมว่าก็ดีแต่ว่าทีมงานมากินเนื้อกินก้อยกินลาบไม่ไปไหนปลาจ้อยตัวเนี่ยโอ้ได้ถ้วยหรือยกไปไปแล้วบัดผู้นี้ได้สมัครกินเนื้อนะครับพ่อนาเนี่ยเป็นผู้บริหารนะเสือ <laughs> ปลาสายแกก็ไม่กินเนื้อนะครับปลาอ้วนเพิ่งก็บ่มักเนื้อนะปลาอ้วนนะ
เดี๋ยวพอดี กับมืออื่นมืออื่นน่าจะไปพักแรมที่คำชะโนดครับ
นี่นะครับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยครับพี่น้อง
พัก
บุญอบุญอบุญอบุญ
พักแรมคำชะโนด พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ส่วนทางบันดุงเด้ออย่าลืมครับทีมงานเขาก็สิไปตั้งห้านอยู่คือเก่าล่ะครับ
รีวิวดูกันเรื่องรีวิวดู
บ่แม่นตอนใหญ่นี่
โอ้มวนมวนมวนแซ่บๆพี่น้อง
ยัง
อ้าวปานายมาหน่ะแม่มากินข้าวดิ เขาก้อยแล้วแล้วบ่กินมาเนี่ย อันที่บ่กินนี่สาขาจุครับพี่น้องสาขาจุจุแล้วอิ่มแล้วครับนะครับ ส่วนมากก้อยก็กินก้อยครับ วันนี้ ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาทำการแสดงอยู่บ้านโกขี้หนูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ อ่านข้อมูลไหนบ่แน่นบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทำการแสดงกับบ่เกินสามทุ่มเลิกก็คือสิสว่างซอดแจ้งครับพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์เขาว่าหาข้อมูลดีๆก่อนเด้อจากรายงานครับ บางครั้งลุงตู่จับโทรศัพท์ได้ก็ มันไม่ค่อยมีเวลาหาข้อมูลเลยพี่น้องเพราะเหตุการณ์เหตุงาน ว้ายนึกว่าบ่กินมานะมีก็มีบ่ใส่ใส่
เขาอยู่เขาอยู่เขา
โอ้
ตรงเลงเห็น
ตรงลงเตียงเรียงสดอย่างเดียวครับเจ๊ก่อนไปใส่เข้ามากิน
เจ๊กอนไปข้างนอก
โอ้ เพิ่นไปกินน้ำสะอาดสะอาดแล้วเจ๊ก่อนนี่
แม่น
ไปแต่คืนนี่บ่
ไปเมื่อคืนค่ะ
โอ้เพิ่นอยู่ทางนี้เพิ่นมีแฟนคลับ เอฟ ซี เจ๊ก่อน สุดยอดสุดยอด แผนกกางเต็นท์ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เต็นท์ไง บ้านนี้ก็สิตั้งฟ้อนาแล้วก็สิขึ้นจวดจ้าดข้างหลัง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับมีอย่างกันแนะนำเขามาครับพี่น้องอันไหนบ่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขไหมครับ บ่ต้องซีเรียสอย่างมากมายสำหรับช่องลุงตู่นะครับ พร้อมน้อมรับคำแนะนำครับ โอ้ยกินเพชรแสบท้องเลยจิ้มจิ้มอยู่เลย อันนี้เพื่อนก็บ่กินก้อยครับทั้งนี้ครับ รถบัสกับหากะเขามาเมื่อเช้าแต่มันนอนอยู่แถวหน้าวัดพุ่นครับพี่น้อง
เอา มาแล้วแม่ ช่องยงยุทธลำเพลิน Official พันเจ็ดพร้อมกาแฟหกกล่องให้คอนวอย
อ่า สุดยอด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 
ขอบคุณหลายๆครับช่องลุงตู่แสงหยัง
<laughs> เดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคลิป พี่น้องเบิ่งคลิปกับพี่น้องกับจังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ตายแล้วกุ้งย่ำดูแท้กุ้งสองรอบสามรอบเถอะ <laughs> หัวหน้าน้อยมากินก้อยไหมดิ แล้วได้ก้อยนะ รถบัสกับ บ่ไก่ปานไหนครับมันไม่ได้ยกของไก่ปานไหน รถลงตู้ก็จะเข้ามาจอดทั้งพี่ละ มาติดตามมาครับหลังเวทีครับ ทั้งรอบข้างนี่สิเป็นสระน้ำนะพี่น้อง เป็นสระน้ำบักใหญ่สองสามมือก่อนก็เห็นปลาแขกว่ามีเด็กน้อยมาจมน้ำตายครับอายุเจ็ดปีผู้ชายครับโอ้ย บ้านนำกันสามสี่คน ผู้หนึ่งจมแบบหมู่ไปแล่นเข้าไปบอกพ่อแม่อยู่บ้านครับ เพื่อสิออกมาหยังจมนะครับพี่น้อง รี่ก่อนครับรี่รี่ก่อนครับเดี๋ยวมันจะตอกย้ำครั้งที่สามครับรี่ก่อนครับ มาแล้วเชียงหัวเอกมาแล้ว <laughs> เฝ้านี้เลยกุ้งมันจะตอกตอกย้ำ
สวัสดีครับผม
ครั้งที่สามสิ
ยงยุทธลำเพลิน Official
เออ
ลุงตู่จะเกทับไหมครับ
เออ ยอม ลุงตู่ยอมลุงตู่ยอมเกียร์ทับไม่ได้หรอกไอ้นี่ไปไปกินก้อยเนื้อไหม
ที่บ่เป๋
บอก ร้านค้าร้านขายลุงตู่กันตั้งเรียบร้อยหากระตั้งเมื่อเช้าครับ เมื่อคืนนี่ว่าเสียเขามาตั้งแต่คืนมาเขาไม่ได้ทางมันบ่ดีครับเวทีเขากำลังตั้งอยู่
ป้าทำท้ายรูป
จัดไปจัดไปจัดไป ทางพี่ก็กำลังช่วยกันครับทางพี่ครับ โอ้แสบท้อง ป้าหน่อยสวัสดีครับ กินข้าวกับอะไรเอ่ยโอ้ อันนี้พวกกินก้อยครับอันนี้พวกกินก้อยครับ
ก้อยก็เลยนั่นแต่ละถุงกาแฟเสด็จก็ไปใส่ละ
อืม
นั่นน่ะขายแน่นั่นน่ะ
อืมอย่าลืมนะพี่น้อง
นกไปกล้องออกมา
ทั้งพี่แบบทั้งพี่แบบเขามาตอกย่ำเมื่อกี้ทั้งพี่แบบสิขายแบบทั้งพุ่นมาแจกเมื่อกี้ อืม
เอาไปกล้องออกมา
เออโอ้แสบท้องกินนะครับพี่น้อง
อย่าลืมนะคะเด้อป้าหน่อยกับลุงตู่เป็นตัวแทนจำหน่าย กาแฟเสดิร์ด สั่งได้นะคะเด้อ สั่งมา
เบอร์โทรศัพท์
อยากแบบส่งเป็นแก้วให้แจกทุกคนเลยก็ได้ก็มี
แบบ
มาเอา
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรบอกสิ
ศูนย์หกสามแปดเก้าสามสี่แปดห้าเก้านะพี่น้อง
ค่ะ
สั่งเสนอได้เต็มที่พี่น้อง
ของลุงตู่ด้วยค่ะ
ครับผมครับ
มาทางเบอร์ลุงตู่เลยค่ะ
ครับครับครับ
กินข้าวต้ม
รับแรกมาเนาะครับมันเป็นหัดเลยครับ
รับแรกอย่างเอกไอ้คำพานเนี่ย
มันเป็นหัดน้ำมือด้วยเนาะ
ไอ้คำพานรอมาครับพี่น้องนี่
บ่รอดอกพุทธกูให้
เออคำพานโอ้พ่อยิ้มกับมาแล้วเขาพ่อยิ้มไปดิไป มาเบิ่งมาเก็บตัวพ่อยิ้มจังหน่อยดู เออ คือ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  ป๋าพ่นมากินก้อยป่ะป๋าพ่น เอาแล้วบ่มามาเหลือบ่เหลือบ่ปลาแขก กินน้ำแดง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 ครับ
อันนี้ ผมเมียน
กินข้าวกับพ่อยิ้มกันจะมากันเลยโอ้
โอ้ย
โอ้เกือบเบิดตัวนี่ไหม
ตั้งแค่น้ำกับเจียงหางก็
เดี๋ยวถ่ายรูปจะหน่อยกันถ่ายรูปจะหน่อยกันนะอ่า เดี๋ยวได้หันหน้ามาหันหน้ามา ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม action โอเค
ครับบอ
ยืนไปอุดรบอกเด้อบอกเขา เขาไปหา
เอาไปเยี่ยมรีวิวดูไปเยี่ยม รีวิวดูกินข้าวจะกำดู ทำยังไงโอ้ดู
ทำงานไม่ได้ครับเพชร
เผ็ดโอ้เผ็ดสิแซ่บท้องดิจี้ๆหากระตื้นบ่นานจะไปล้างนี่นี่ <laughs> ไอ้ดุมหมวกแดงอยู่นี่นี่ โอ้ยคนอ้วนๆกินไปแต่แซ่บเลย เอารีวิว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 ปึ๊บ อืมนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีก่อนเด้อลุงตู่ขออนุญาตกินเขาจะมาครับนะ
บ้านกินไป
เมิดแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวมองนี่บ่เหลือแล้ว เอาไล่โดน
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ
ไล่โดนๆมันก็
บ๊ายบายครับอืม อ่า อย่างก็ฮะลุงตู่เด็กอ่าลุงตู่ไทยสกลคนบ้านขมิ้นรายงานครับพี่น้อง